วันอาสาฬหบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2563 คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับ สำนักงาน พระพุทธศาสนา จังหวัดมุกดาหาร ขอเชิญชวน พุทธบริษัท ทั้งหลาย ได้น้อมกายใจของตน เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม เนื่องในวัน แห่งวัน หมุนกงล้อธรรมจักร คือวันอาสาฬหบูชา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงระลึกถึงว่า จะมีบุคคลใดบ้าง ที่จักพอได้รู้ธรรมะที่พระองค์ ตรัสรู้ตาม ทรงพิจารณาบุคคลที่จะโปรด พระองค์นึกถึงปัญจวัคคีย์ ทั้งห้า เพราะปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้บำเพ็ญ บารมีมาเพื่อที่จะได้ ฟังธรรมะ จากพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ก่อนใคร ทั้งหมด ในการนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ยังระลึกถึงว่า พระพุทธเจ้า จากอดีตจนปัจจุบัน และพระพุทธเจ้า ที่จะมาตรัสรู้ ในการข้างหน้า ทรงปฏิบัติ ในพุทธประเพณี เรื่อง การประกาศเผยแผ่พระพุทธ ศาสนาอย่างไรบ้าง ในการนั้นพระองค์ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้า แต่อดีตที่ผ่านมาด้วย พระพุทธเจ้า พระองค์ปัจจุบันนี้ด้วย พระพุทธเจ้า ที่จะมาตรัสรู้ในการข้างหน้าด้วย ทรงให้ ความเคารพสักการะธรรมะ ทรงมีธรรมเป็นที่พึ่งทรงเคารพธรรม ทรงแสดงและประกาศพระธรรมคำสอน เป็นพระพุทธประเพณี นับการเวลา3 เดือน จาก วันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว วันเพ็ญเดือน 6จรดจนถึง วันเพ็ญเดือน 8พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงใคร่ครวญ ทรงพิจารณาแล้ว ว่า ผู้ที่พึงจะรับธรรมะได้ ในการอันเป็นปฐมนี้ ก็ได้แก่ ปัญจวัคคีย์ หรือสีทั้งห้า ซึ่งในการนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ยังได้ พินิจพิเคราะห์ ถึงว่าความพร้อม ที่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จักสามารถรับธรรมะ ได้นั้น พระองค์จึง ตกลงพระทัยว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จักมีคุณค่าในภาคปฏิบัติ อันสูงยิ่ง แม้ในชั้นสามัญก็เป็นหลักเกี่ยวกับเหตุผล คือเมื่อมีผลอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิต จะเป็นทุกข์ก็ตามจะเป็นสุขก็ตาม ถ้าพิจารณาตามแนวอริยสัจ ก็ต้องสาวไปถึงเหตุ อันเป็นตัวสมุทัยเรื่องนั้นๆถ้ามีผล ออกมาไม่ดีเพราะเหตุไม่ดี ก็พยายามกำจัดเหตุนั้นเสีย อย่าทำอีก ถ้าผลนั้นออกมาดี เพราะเหตุดีก็พยายามส่งเสริมประพฤติปฏิบัติต่อไป เหตุผลเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต ป้องกันความงมงายต่างๆซึ่งมีอยู่เกลื่อน และมีอยู่โดยทั่วไป ในสังคมมนุษย์ในระดับสูงนั้นการปฏิบัติธรรมตามอริยสัจ นำไปสู่ความพ้นทุกข์ พ้นจากสังสารวัฏได้จริงและได้อย่างเด็ดขาด มรรคมีองค์แปดในอริยสัจนั้นเป็นทางอันประเสริฐ สมดังพระพุทธพจน์ ที่ว่าบรรดาทางทั้งหลาย ทางมีมรรคแปดประเสริฐที่สุดบรรดาสัจจะทั้งหลายบทสี่คืออริยสัจสี่ประเสริฐที่สุด บรรดาธรรมทั้งหลายวิราคธรรม คือพระนิพพานประเสริฐที่สุด บรรดามนุษย์ทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีจักษุประเสริฐที่สุด ทางนี้เท่านั้นไม่ใช่ทางอื่นที่จะเป็นไปเพื่อ ความบริสุทธิ์แห่งทัศนะ พวกเราชาวพุทธบริษัททั้งปวง ถ้าเดินสายกลางอยู่เสมอ ไม่ให้ตึงเกินไม่ให้หย่อนเกินไป การปฏิบัติก็จะได้ส่วนที่พอดี ไม่เหวี่ยงสุดขั้ว ไม่สุดโต่งข้างใดข้างหนึ่งความพอดีนั้นดีอยู่เสมอมัตตัญญุตาสดาสาธุ การปฏิบัติเป็น ทาง เกื้อกูลแก่โลก และธรรม โลกไม่บอบช้ำธรรมะไม่ขุ่นหมอง ชาวโลกส่วนมากไม่สนใจธรรมะเพราะ ข้ออ้างนานับประการ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ชาวธรรมหรือชาววัด ต่างก็ก้มหน้าก้มตาแต่ทางโลกแต่ทางธรรม ไม่สนใจโลกไม่สนใจธรรมะ ทั้งสองพวก จึงเชื่อมกันยาก แบ่งคนเป็นส่วน แบ่ง ความ นึกคิด เป็นส่วน ว่านั้นโลกว่านี่ธรรม ความจริงแล้วโลกต้องการ ให้มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ความจริงว่าโลกต้องอาศัยธรรมะ และธรรมะเองก็ต้องอาศัยโลก อาศัยซึ่งกันและกัน เราก็จะได้โลกที่เป็นธรรมะที่เป็นทางสายกลาง เป็นมัชฌิมาปฏิปทา จึงเป็นหลักที่ดีมากในการดำเนินชีวิต พระบรมศาสดาของเรานั้นทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการสั่งสอน และการกระทำเช่นทรงปฏิบัติ ในทางสองสายโดยการปฏิเสธแล้วทรงเสนอเส้นทางสายใหม่อันเป็นทางดำเนิน ในทางแห่งความเป็นกลาง ไม่ปฏิเสธของเก่า และไม่ทำของใหม่ ให้เป็นที่ คัดค้านแก่บุคคล ในยุคนั้นสมัยนั้นแต่พระองค์ทรงรู้ทรงตรัสสอน ในสิ่งที่ทรงรู้จริง เช่นเรื่องอันประกอบด้วย รอบสามอาการ12ทรงปฏิญญาณสิ่งใด สิ่งนั้นก็ทรงทำได้จริง สมกับได้รับการยกย่องว่าพระองค์ตรัสอย่างไรก็ทำอย่างนั้น พระองค์ทำอย่างไร ก็ตรัสอย่างนั้น ถ้าพวกเราชาวพุทธทั้งปวง มีปัญหาใดๆมีทุกข์ใดๆในชีวิต ให้แก้ปัญหานั้นตามแนวทางอริยสัจ ก็จะไม่ผิดหวังไม่งมงาย ไม่ถูกหลอกให้หลงผิดไม่เสียเวลาไปเปล่า เราท่านควรแก้ปัญหาด้วยการใช้เหตุผล ไม่ถือมงคลตื่นข่าว การถือมงคลตื่นข่าว นอกจากจะไม่เป็นการแก้ปัญหาแล้ว ยังจะเป็นการเพิ่มปัญหาให้มากขึ้นด้วย ด้วยการกล่าวถึง เหตุปรารภเบื้องต้นแห่งการหมุนกงล้อพระธรรมจักร ขอญาณะ คือความรู้ปัญญาคือความฉลาดวิชาคือความแจ่มแจ้ง และแสงสว่างในธรรม ในการดำเนินชีวิตนี้จงบังเกิดขึ้น แก่พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ในการอัน ลุสมัยในวัน อาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้ ขอเราท่านพุทธบริษัททั้งปวง ได้โปรดช่วยกัน พูดถึงธรรมะ ส่องแสง แห่งพระธรรม ให้เฉิดฉาย ขบคิดพระธรรม ให้ ชัดเจนกล่าวถึงหลักธรรมะ อย่างแจ่มแจ้ง ปฏิบัติธรรมตามธรรม และปฏิบัติธรรมตามกำลังของตน เพราะพระธรรมนั้นแหละ เป็นธงชัยแห่งผู้แสวงหาคุณทั้งหลาย เพราะพระธรรมนั้นแหละเป็นเครื่องหมาย ของผู้พึงปรารถนา ในคุณวิเศษ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วดังนั้นเช่นนี้ คุณคือความบริสุทธิ์ทั้งปวง ก็จะบังเกิดขึ้น ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความกรุณา และด้วยปัญญาที่เราท่านทั้งหลาย พึงมีพึงใช้ ก็จะเป็นผู้ที่ ประสบความสุขสวัสดีในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ และเป็นผู้ที่ สามารถพึ่งตนและพึ่งธรรมะได้ ขอพระสัทธรรมจงดำรง คงอยู่อย่างมั่นคง ขอความรุ่งเรืองในจิตใจของ มหาชน จงลุกโชติช่วง ด้วยความสุขสวัสดีสืบไป